ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โกลกาตาประเทศอินเดีย เสียงแตรรถคือแบบยินทุก 5 วินาที มีปัญหาเรื่องวีซ่าอะไรก็ไม่รู้ ร้อนมากร้อนมาก นโยบายคือไม่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่นี่คือโคตรจะวุ่นวายเลย ลองขึ้นรถเมล์ที่อินเดียดู ราชินีวิกตอเรีย จะยิ้มให้เรานะ แล้วเขาก็จะโบกมือ งงง
ตาโซดา
พาราคาตาโซดา งานกาชาดงานประจำปี ใจวิววิวอยู่นะกลัวอยู่นะ ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมประหนึ่งเป็นดาราท่านหนึ่ง ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โกลกาตาประเทศอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราอ่ะมาถึงกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะเครื่องลงอ่ะตอนตี 1แต่กว่าจะถึงโรงแรมอ่ะตี 3แล้วก็เดี๋ยวไปหาที่เที่ยวกันว่า มีที่ไหนให้เราเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าทำการบ้านมันน้อยด้วย โอเค ไปลุยกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรากำลังรอซื้อซิมอยู่ ร้านซิมมันก็จะอยู่ตรงข้ามกับที่พักเราเลยนะคะ เดี๋ยวซื้อซิมเสร็จก็เดี๋ยวจะเดินไปโรงแรมของเรา โอ้เมืองนี้นะคะ เสียงแตรรถคือแบบ ได้ยินทุก 5 วินาที ได้ยินทุกวินาทีเลยอะไม่คันไหนคันไหนก็ต้องบีบสักคันหนึ่ง เห็นไหมเห็นไหม รอต่อไปจ้า แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามานะคะ ซื้อซิม True Fi มาเลย ซิมที่นี่ก็คือเชื่อมต่อยากมาก ซื้อยากมากกรอกรายละเอียดเยอะมาก แล้วก็ยังไม่ได้เลยเนี่ยตอนเนี้ยคือตอนนี้ยืนอยู่ที่ร้านซิมมา ครึ่งชั่วโมงละ ยังกรอกข้อมูลอะไรกันยังไม่เสร็จเลย แล้วก็มีแววว่าจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อกี้บอกว่า มีปัญหาเรื่องวีซ่าอะไรก็ไม่รู้ ที่นี่นะคะ จะมีคนมาเดินขอเงินเรานะ ถ้าเราให้ปุ๊บเดี๋ยวก็มีคนอื่นมาอีก ดังนั้นเราต้อง ใจแข็งไว้ ถ้าเห็นเขาถือเราเห็นเขาเห็นเราถือกล้องอ่ะเดี๋ยวเขาจะเดินมาหาเราละ เราก็ต้องใจแข็งไว้ก่อน โอเคเรามากินขนม พื้นเมืองหน่อยนะ ราคาไม่แพงนะคะชิ้นละ5 รูปีเองก็ประมาณ 3 บาทบ้านเรา เราขึ้นรถตุ๊กๆไปเลยนะคะเพื่อนๆคือขี้เกียจเดินแล้วอ่ะร้อนด้วยแล้วก็เสียงแตรเยอะ ขึ้นรถไปที่โรงแรมอีกที่หนึ่งที่พักใหม่ของเราที่เราจองไว้ โอ้เหงื่อไหลใครย้อยเวอร์ทุกคน ร้อนมากร้อนมาก เย้ แพ้อะไรก็ปล่อยให้เดินอย่างอิสระ เหมือนหมาไปเลยนะ เราอยู่หน้าโรงแรมที่พักที่เราจองเมื่อกี้ที่เราขึ้นรถตุ๊กๆมา แล้วปรากฏว่าที่พักที่เนี่ยนโยบายคือไม่รับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะก็คือจะเอารับแค่คนอินเดียเท่านั้น ก็เลยแปลว่าเราต้องหาที่พักใหม่ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะ อ๋อวุ่นวายสุดๆ ไปค่ะเพื่อนๆกำลัง เดินไปโรงแรมใหม่ ที่เพิ่งจองเมื่อกี้นี้ ยังไม่รู้สภาพเลยนะเป็นยังไงอะแล้วก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจะ ผ่านไปได้ด้วยดีไหม ตอนนี้เราก็อยู่ในที่พักอันใหม่เรียบร้อยแล้วโอ้ยที่นี่คือโคตรจะวุ่นวายเลยนะคือจองที่พักไปแล้ว2 รอบอะโดนปฏิเสธ2 รอบเลยเพราะว่าไม่รับ นักท่องเที่ยวต่างชาติรับเฉพาะคน อินเดียเท่านั้นคราวนี้ไม่กล้าจองแล้วก็เลยหาโรงแรมใกล้เคียงแล้วก็ walk in เข้ามานี่คือโรงแรมที่อยู่แถวๆนั้นนะคะแล้วก็ walk in เข้ามาเลยก็ตอนนี้นะเราเข้ามาอยู่ในร้านอาหารอินเดียแถวๆที่พักนะคะก็เดี๋ยวหาอะไรกินแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปเดินเล่นออกไปหาสถานที่เที่ยวกัน มาแล้วอาหารอินเดียที่เราสั่งไปเมื่อกี้ ลองขึ้นรถเมล์ที่อินเดียดู เมื่อกี้ชนละมุนนะชนคนล้มไปด้วย เรามาซื้ออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะสไปซ์มะนาว สักหน่อยโคตรร้อนเลยนะ ลองชิมดิ
เปรี้ยวๆเค็มๆ
ก็ไปกินเบียร์ สักหน่อยก่อนที่จะเข้าห้องไปนอน วันนี้เหนื่อยมากๆคือแบบว่าเสียงแตรรถทั้งวันเลย Morning ค่ะทุกคนตอนนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะที่เราอยู่ประเทศอินเดียที่เมืองโกลกาตานะคะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขาย คล้ายๆแบบชาแล้วก็แซนด์วิชสักอย่างที่อยู่ข้างทางด้านหลังนี้นะคะเรากำลังรอเขาทำอยู่และเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้ววันนี้เราจะไปที่อนุสรณ์วิกตอเรียนะคะที่อยู่ใจกลางเมืองโกลกาตาเลยไปดูว่ามันสวยแค่ไหนเพราะว่าดูจากในรูปอะมันสวยดีนะก็เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง ชาอินเดียแต่ว่ามันเป็นชานมอินเดียแต่ว่ารสชาติอะเหมือนชาไทยบ้านเราเลยอร่อยดี ชามากินชาร้อนๆโอเคนะใช้ได้นะ นี่ มาแล้วอาหารของเรา มันคือ แซนด์วิช ไข่เจียว มันก็อร่อยดีนะ
Thailand.
แซนด์วิชไข่เจียว
And you? From here? Why you where?
คนอินเดียนี่เขาแบบว่า friendly นะ
World Cup?
เราซื้อตั๋วมาแล้วค่ะถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็คนละ250 บาท ประมาณนี้ เราก็ได้เข้ามาอยู่ในบริเวณของอนุสรณ์สถานราชินีวิกตอเรียแล้วนะคะเขาสร้างเพื่อไว้อาลัยแก่ราชินีวิกตอเรียของประเทศอังกฤษนะคะที่ว่าสมัยที่เขาแบบได้เข้ามา ปกครอง ประเทศอินเดียนะคะสร้างนานมากเลยนะเป็นเวลาประมาณ20 ปีนะคะกว่าจะสร้างเสร็จ สร้างตั้งแต่สมัยคศ1921แล้วประมาณ100 ปีมาแล้วนะคะก็สวยมากๆเลยใช้หินอ่อนสีขาวนะคะสไตล์เดียวกับทัชมาฮาลเลยเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆบริเวณกันนะคะว่าเป็นยังไงสวยงามแค่ไหน นั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งนะคะเขตอุทยานเนี้ยคือมันจะร่มรื่นมากๆเลยนะมีต้นไม้เขียวๆเยอะเลยแล้วก็มีคนมานั่งเล่นกันเต็มเลยก็หลีกหนีเสียงแตรได้ดีมาก กำลังเดินไปที่วิหารเซนต์ปอลไม่รู้อยู่ทางไหนกำลังเดิน ไปเรื่อยๆนะคะ จากที่เราสังเกตนะคนที่เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าเราอะถือกล้องอยู่หรือว่าถือแบบไม้เซลฟี่อะไรอะไรแบบเนี้ยถือกล้องถืออะไรเขาจะยิ้มให้เรานะแล้วเขาก็จะโบกมือทักทายเขาเหมือนแบบว่าเฮ้ยอยากเอาฉันอยู่ในกล้องด้วยสิอะไรเงี้ยไอเราก็เขินอะเราก็ไม่กล้าถ่ายเขาอะจริงๆบางคนอะเข้ามาเขาก็ไม่ได้เข้ามาแบบจะเข้าไปดูอนุสรณ์สถานวิกตอเรียนะเขาก็เข้ามานั่งเล่นมาแบบผ่อนหย่อนใจพาลูกพาหลานมานั่งเล่นกันอะไรเงี้ย มันก็เนี่ยเป็นที่ <laughs> เห็นไหมคนอินเดียเขาจะมาโบกมือให้เรานะถ้าเราถือกล้องอะ
You
India.
<laughs> It's a joke.
หาทางเข้าวิหารเซนต์ปอลไม่ได้นะคะ ก็เลยมา แวะกินไอติม ก่อน
2 p.m. on the start.
เขาถามเราว่ามาจากที่ไหนเราบอกมาจากไทยแลนด์เราก็ถามเขาว่าแล้วเขามาจากที่ไหน เขาก็งง เราบอกอินเดียไง <laughs> ก็คือแกล้งเขาอะ แต่คนที่นี่นะคะแบบเขา friendly นะเขาแบบเวลาเห็นนักท่องเที่ยวอะเขายิ้มให้เขาโบกมือเขาแบบเขาอยากคุยอะเขาอยากคุยกับเราอะ จากความรู้สึกนะรู้สึกว่าเขาอยากคุยกับเรานะ เราถึงแล้วค่ะวิหารเซนต์ปอลนะคะด้านหลังนี้เลยก็คือกว่าจะหาทางเข้าเจอนะคะเดินลัดเลาะริมรั้วอยู่ตั้งนานเอาเป็นว่าเรามาถึงแล้วก็คือวิหารนี้นะคะเป็นคริสตจักรนะคะของชาวยุโรปที่เขามาอาศัยอยู่ในโกลกาตาในยุคสมัยที่อังกฤษปกครองโกลกาตาอยู่นะคะวิหารอันนี้นะคะเขาย้ายมาจากโบสถ์เซนต์จอร์จนะคะซึ่งอยู่ในเมืองโกลกาตานี่แหละแล้วมันมีขนาดเล็กเขาก็เลยย้ายจากโบสถ์นั้นนะคะมาเป็นวิหารอันนี้แทนวิหารเซนต์ปอลที่นี่แทนนะคะเพื่อรองรับแบบคนยุโรปนะคะที่เขา ขยายตัวมากขึ้นในโกลกาตานะ เมื่อกี้นะคะเข้าไปด้านในมาแล้วโบสถ์เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะคะก็คือข้างในอ่ะมันก็จะเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆนะเหมือนในหนังเลยอ่ะก็แล้วก็มีรูปถ่ายทางประวัติศาสตร์นะคะตั้งแต่ยุคสมัยแรกๆที่เขา ก่อตั้งอะไรแบบเนี้ย เข้ามาอยู่ในร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะใกล้ๆวิหารเซนต์ปอลเมื่อกี้ เดินมาประมาณ10 นาทีนะไม่ไกลมากแล้วก็เดี๋ยวนั่งตากแอร์เย็นๆสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกไปหา ที่ไปต่อยังไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยนะคะวันนี้ อันนี้เป็นหน้าห้างนะแล้วมันก็มีสตรีทฟู้ดขายเยอะแยะไปหมดเลย มาเรามาลองกินไอ้ขนมอันนี้กันดีกว่า ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ งงว่ามันจะคือขนมหวานหรือมันคือแกง
น่าจะเป็นอาหาร
หรือข้าวหรืออะไร งง
เออที่เนี่ยเขาแบบไม่ค่อยใช้ วัสดุเป็นพลาสติกนะ อันนี้เป็น ใบไม้อะเหมือนใบอะไรไม่รู้แบบอัดให้มันเป็นจานอะ
รสชาติแบบมะนาว เป็นมะนาวเค็มๆ เหมือนมีมาซาล่านิดๆอ่ะ คือ อร่อยดี สั่งอะไรนะ
คาราคาตา
คารา
คาราคาตาโซดา
คาราคาตาโซดา
एक पैकेट माल बेचा भगवान, पेट में पैसा खत्म हो गया।
How much? How much?
हाँ।
เราก็ช่วยเขาซื้อขนมไออันนี้นะคะขนมอะไรไม่รู้อ่ะหนึ่งอัน เหมือนขนมสายไหมบ้านเราเลย เข้ามาอยู่ในร้านเบียร์ร้านหนึ่ง เป็นร้านสไตล์ local เลยนะ ไม่มีคนเลย มีแค่เราสองคนอยู่ในร้าน แล้วก็มีพนักงานเดินไปเดินมา
แถวนี้นิดหน่อย
อ๋อเหรอมีคนเหรอ
ใช่ข้างในเนี้ย
อ๋อ
มีโต๊ะสองโต๊ะอะไรเงี้ย
อ๋อ นึกว่ามีแค่โซนที่เรานั่ง อันนี้นะคะเป็น wheat beer ของ อินเดีย อันนี้รสชาติดีมาก ดีกว่าเบียร์สด ที่นี่เหมือนเป็นงานอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยก็มีของขายเต็มเลย แล้วก็มีคนมาเยอะด้วย เหมือนงานกาชาดงานประจำปีของเขาเลยอ่ะ มันจะมีแบบเครื่องเล่นเด็กน้อยด้วยนะ เครื่องเล่นม้าหมุน รถไฟอะไรแบบเนี้ย เรามาลองเข้าบ้านผีสิง ใจวิววิวอยู่นะกลัวอยู่นะ เขาดูขึงขังมากเลยอะคนใส่ลูกอะ ยิงหนึ่งครั้งใส่ให้หนึ่งครั้ง ไป ยิงต่อ ลองขึ้นไวกิ้งกันค่ะ
ไม่มีกั้นขาด้วยอ่ะ
เอาละครับ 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 ขายอะไรอะถั่วเหรอ
ขายยำยำ
เรากำลังเดินไปวัดพระแม่กาลีนะคะ เราต่อรถเมล์อะ3 คัน กว่าจะถึง แล้วก็ยังต้องเดินต่ออีกประมาณ 10 นาที แมวไม่มีเท้าอ่ะ น่าสงสาร ขมุกขมอมมาก เรามาถึงแล้วค่ะวัดพระแม่กาลีนะคะ เป็นวัดของศาสนาฮินดูนะคะ ที่เขานับถือกันแล้วก็เป็นวัดขนาดใหญ่เลย วัดนี้นะคะเป็นวัดที่เก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษประมาณช่วงกลางศตวรรษที่ 19 นะคะ มีเจดีย์ทั้งหมด 9 ยอดนะคะ ที่อยู่ด้านหลังนี้เนาะ ส่วนยอดตรงกลางอ่ะที่เป็นยอดใหญ่ ๆนะคะ เขาจะเอาไว้อุทิศให้กับเจ้าแม่กาลีนั่นเอง แต่ว่าเขาอ่ะไม่ให้เราอ่ะเอากล้องเข้าไปในวัดนะคะ เราก็เลยอาจจะไม่ได้เข้าไปถ่าย หรือยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวดูอีกทีว่าเอายังไงดี สรุปว่าบริเวณขอบๆตรงริมสระน้ำอันนี้เข้ามาได้นะคะ แต่ว่าน่าจะเข้าไปในโบสถ์อ่ะเอ้ยเข้าไปในวัดอ่ะไม่ได้ แต่ว่าอยู่รอบๆบริเวณริมสระตรงเนี้ยได้ถ่ายรูปเห็นเจดีย์ได้ใหญ่อยู่ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ซื้อของไหว้ ที่เราจะต้องเอาไปไหว้ด้านใน น่าจะใช่นะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่ขายของที่ระลึก ส่วนบุ๊กนั้นก็คือไม่พ้นไอติม
ก็ต้องชิมไง
อันนี้ลูกโตแล้ว เอาแย่งกันแล้ว
ก็ให้อีกตัวดิ
อันนี้เอาไม่เราแล้วไอตัวนี้ อ่ะ โอ้ ตัวนี้เป็นแผลอ่ะโอ้ อุ้ยเอาไว้หล่น อ่ะ หมดแล้ว ที่นี่นะคะคือแม่น้ำคงคาเขาจะมาอาบน้ำสักการะชำระบาปกันที่นี่นะคะ เมื่อกี้นะคะก็มีคนมาชวนเราคุยถามว่ามาจากที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ก็เอืออไปกับเขา พี่คนนี้นะคะที่มาชวนเราคุยเนาะเขารู้จักประเทศไทยหลายจังหวัดเลยนะคะ
Very naughty.
เขาบอกเขาเคยไปเที่ยวไทยเยอะเลย
They
คนที่นี่นะคะเขาค่อนข้างน่ารักนะถ้าเขาเจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอะเขาก็จะแบบขอเราถ่ายรูปด้วยได้ไหมขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็เจออีกกลุ่มหนึ่งขอเซลฟี่ด้วยแล้วก็เขาก็จะเห็นเราถือกล้องใช่ไหมเขาก็จะบอกว่า YouTube ของคุณชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะไป follow นะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะคะคนที่นี่น่ารักดีค่ะเดี๋ยวเราต้องกลับเข้าไปในเมืองกันอีก ก็คงใช้เวลาอีกประมาณเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเหมือนเดิม กว่าจะมาถึงก็ตั้ง2 ชั่วโมงและยังต้องกลับอีก โอ้ย อยู่ที่ตลาดดามาทาร่านะคะ ก็คือมันจะเป็นย่าน street ของคนที่นี่ เราก็จะมาดูว่าที่นี่มีอะไรขายกันบ้างนะคะ จากที่สังเกตก็คือจะมีคนที่เขาเอาเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะคะ มาวางขายตามพื้นถนนเลย แล้วก็มีของกินด้วย ซึ่งเสียงแตรรถก็เหมือนเดิม เพราะว่ารถสามารถเข้ามาในตลาดได้เลยเหมือนเดิม ย่านเนี้ยมันจะเป็นตึกสีแดงๆอ่ะเต็มเลยนะคะ น่าจะเป็นย่านเมืองเก่าของสมัยที่อังกฤษปกครองนะคะ เพราะว่าสไตล์มันจะคล้ายๆสไตล์ยุโรปหน่อยๆเนาะ ก็คือย่านเนี้ยมันจะแบบตึกคล้ายๆยุโรปอะใน Google อะไม่ค่อยมีประวัติของย่านนี้เลยนะคะ ถ้าใครรู้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ มาเมืองนี้นะคะประหนึ่งเป็นดาราท่านหนึ่ง มีคนมาขอเราถ่ายรูปเซลฟี่หลายคนแล้วนะ สงสัยก็เห็นเราแบบได้เอเชียประหลาดประหลาด เมื่อกี้เราซื้อไก่ย่างเขามานะคะ อันนี้ประมาณ 30 บาท แล้วเรามาลองกินไก่เคบับที่นี่ดู รสชาติอร่อยดีนะ เหมือนไก่แดงบ้านเราอะแต่ว่า ใส่อะไรอะเปรี้ยวๆนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เค็มๆนิดหน่อย บิวว่าอร่อยเลยอะหรือว่าหิวอะเพราะวันนี้ไม่ได้กินอะไรเลยกินตั้งแต่ ตอน บ่ายโมงขนมปังนิดเดียวเอง